สวัสดีค่ะ วันนี้น้องขอจันจะมาทำเล็บ โชว์เล็บสองเล็บให้เพื่อนๆดูหน่อย
ดีค่ะ ทำได้เล็บสองอันแล้วค่ะ
อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำนิ้วต่อไปกันเลยค่ะ น้องอย่าไปโดน อึ๊บ อันนี้ อ่า
นี่ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มาค่ะ นิ้วต่อไปค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยอุ้ย
อ้อเอา
อ๋ออ นี่ค่ะ เล็บที่สาม
อันที่สาม
เดี๋ยวต้องกดไว้ก่อน กดแล้วก็เป่า
โอ้ฟูฟูฟูออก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 ฟูฟูฟูออกออกออกก็
อ่ารอแป๊บหนึ่งนะคะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ ได้ชิ้นหนึ่งแล้วค่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวเราจะมาดัดติดกันใหม่นะคะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราอยากจะเปลี่ยนสีด้วยค่ะ เราจะเอาข้างนี้เป็นสีชมพูหนึ่งอัน อืม น้องอย่าไปโดนสิลูก เดี๋ยวไปโดนหน้า
ทำได้สวยมากเลยนะคะชอที่ชอที่ชอที่ชอ
อ่ะเล่นกันเลยครับรีบแล้ว
มาค่ะ
กินข้าวกัน
นิ้วนี้ค่ะ
โมไม่เปิดไฟแล้วลูก
นี่ค่ะ เราได้สีชมพูด้วยนะคะ หนึ่งนิ้ว เย
ใช่ค่ะนี่ด้วยนะคะ
้ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนจบเลยนะคะว่าน้องขอจันจะเล็บสวยหรือเปล่า
อันแล้วค่ะ
เนี่ยชูสองนิ้วเลยค่ะ ชูสองนิ้ว
นี่ค่ะได้อีกอันแล้วค่ะ
<laughs> มาค่ะ นิ้วต่อไปนะคะ เอาแบมือไว้ กลางมือไว้นะคะ กลางมือไว้นะคะ เอามือนู้นก่อนลูก เอามือนู้น เอามือเมื่อกี้นี้ก่อน อ่า มาค่ะ
อันนี้มันติดกันอะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวค่อยเอาออก เอานิ้วนี้ก่อนนะคะ อืม จะครบแล้วค่ะ
ไม่แล้วมันจะหยิบเล็บได้เนี่ย
ได้สิ รอก่อน แบมือไว้ กางนิ้วไว้ กางนิ้วไว้อย่างนี้ค่ะ
ไม่ไม่ต้องเปลี่ยนสีสีชมพู
อืม แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ
สีชมพูน่าจะไม่ครบอะ
มา ข้างนี้เสร็จครบห้านิ้วแล้วค่ะ
แม่จะดูเขาจะน้อยหยิบแล้วใช่ไหม
ดูนะคะ ดูนะคะ เออ เฮ้ย สวยมากเลยค่ะ อ่ะ อย่าเพิ่ง น้องอย่าเพิ่งหยิบสิ มันยังไม่แห้ง เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อ่ะ กางมือไว้ กางมือไว้ อึ๊บ อ่า โอเค ต่อไปนิ้วนี้เอาสีอะไรดีเนี่ย เอาเอาเอาลาย อ่ะเห็นไหม เอาสีนี้ดีกว่าค่ะ อุ๊ย โอ้โห เอาลายลายดีไหมคะ
พี่ค่ะรายดาครับ พี่ค่ะรายดาค่ะ
เอาอันนี้ดีกว่าค่ะ นี่สีแดงเลยค่ะ
ให้พวกเราไว้นะคะบ๊ายบาย
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ จะบ๊ายบายทำไมคะ <laughs> ยังไม่เสร็จเลยค่ะ น้องจะรีบบ๊ายบายทำไมคะ
เอ๊ะก็แบบค่ะ
เพื่อนๆยังไม่ได้ดูเลยเนี่ย เพื่อนๆยังไม่ได้ดูว่ามันทำออกมาแล้วมันสวยหรือเปล่า
โอเค ตีชิกันมันบาย เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวพอจนสวยมากเลยนะคะแต่จะเห็นมันมันมันชิ้นไก่ มันมีกามีกา เฮียมันนี่ได้กามันแต่นั่นเกไอหยิบตรงไปเรียกทำลงไป
อย่าพึ่งค่ะ อย่าพึ่ง
เร็ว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 ไปหยิบสีน้ำพุหยิบสีน้ำพุแล้วใส่ลงไป สวยมากเพียงจะกวนตายสวยมากสวยมากไปนกก็ สวยมากสวยมาก ไปที่เห็นกัน
อืม อ่ามาค่ะ นิ้วโป้งค่ะ
นิ้วโป้งค่ะ
ว้า ว
เสร็จแล้วนะคะทุกคน
เดี๋ยวกันนะคะ รอให้มันแห้งก่อนนะคะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วกดแล้วกดแชร์ให้สักใครให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบา
โชว์นิ้วให้เพื่อนเพื่อนดูกันค่ะ
ย
โชว์นิ้ว
นี่ค่ะ
โอ้โห มีลายอะไรคะ ดูใกล้ๆ เพื่อนๆดูใกล้ๆ เป็นรูปเชอร์รี่นะคะ แล้วก็รูปหัวใจ นี่เป็นเชอร์รี่ แล้วก็มีรูปหัวใจด้วยหนึ่งนิ้ว
ไม่ใช่ตุ๊ก ตุ๊ก
อ๋อ รูปโบ อันนี้รูปโบค่ะ รูปหัวใจอยู่ข้างนี้ใช่ไหม มีหัวใจ นี่นี่หัวใจ
สอง
หัวใจ
สองอัน
หัวใจ เอ้า เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่หัวใจค่ะ ว้าว สวยมากๆเลย
ถ่ายรูปเลย
เดี๋ยวก่อน สวยมากๆเลย บอกเพื่อนๆ เพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย